สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ช่องของ Coach Bow Trader นะคะ วันนี้เนี่ยโบจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาอ่านแรงกราฟกันนั่นเองนะคะ ใครที่เป็นสายเทรดกราฟเปล่านะคะ บอกเลยว่าต้องชอบมากๆแน่นอนนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังนะคะจะเข้าสู่วงการตลาด Forex นะคะ บอกเลยว่าเทคนิคนี้นะคะโคตรง่ายนะคะ เพราะว่าสรุปมาให้แบบง่ายสุดๆแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคนะคะ การอ่านการเคลื่อนที่ของกราฟนั่นเอง ที่วันนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ากราฟจะไปต่อนะคะ หรือกราฟจะพอแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะโบนะคะนำเทคนิคนี้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านค่ะ อาจจะคล้ายกับเทคนิคแรกนะคะ ที่โบแนะนำไปเนาะว่าเป็นเทคนิคของแรงกราฟกลับตัวนะคะ แต่วันนี้เนี่ยโบจะมาให้แนวทางในการเทรดรูปแบบของ การรันกำไรนั่นเองนะคะ หรือการที่เราเนี่ยใช้ไว้ดูแนวโน้มในการเข้าเทรดในออเดอร์ถัดไป รอให้ price action เกิดแล้วเราก็จะเข้าออเดอร์นั่นเองค่ะ วันนี้ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะคะ เพียงแค่รู้สามแท่งเทียนนี้ก็คือจบแล้วนะคะ เอาจริงๆนะดูแท่งเทียนเนี่ยค่อนข้างง่ายนะคะทุกคนไม่ได้ยากเลย ต้องบอกแบบนี้ไม่ได้ยากเลย แล้วแท่งเทียนแต่ละอย่างที่โบเอามาสอนนะคะ คือ คือมันเป็นแบบ pattern ที่มันเจอกันบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แบบว่าเราเทรดปีละครั้งนะคะ คือเราสามารถที่จะเข้าเทรดได้ทุกๆวันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครนะคะที่เป็นสายเทรดกราฟเปล่านะคะ สายเทรดสั้นนะคะ สายเทรด Forex ทองคำคู่เงินนะคะ เอาไปใช้เทรดกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคของเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนอย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นหัวเรื่องกันก่อนก็คือ เทคนิคการอ่านแรงกราฟแบบไปต่อนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราเปิดออเดอร์ไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะสามารถเก็บกำไรได้ไกลกว่านี้นะมันจะไปต่อได้ไหมนะคะ คือแนวโน้มในตลาดเนี่ยบอกเลยว่ามันอ้างอิงมาจาก volume หรือพฤติกรรมของมนุษย์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วซ้ำๆซ้ำๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสถิตินะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้อ้างอิงในการเทรดได้ สถิติก็คือเทคนิคต่างๆที่โบเอามาสอนนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งเทคนิคนี้นะคะก็คือให้เราเริ่มต้นจากการดูแท่งเทียนก่อนนั่นเองเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่างแรกเราต้องเข้าใจในส่วนของแท่งเทียนก่อนว่าเราจะดูยังไงนะคะสังเกตยังไงเนาะทีนี้ค่ะแท่งเทียนของเราเนี่ยประกอบไปด้วยสององค์ประกอบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือหนึ่งเลยคือเนื้อเทียนนะคะ เนื้อเทียนอันนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าเนื้อเทียนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ volume กราฟในตลาดที่แข็งแรงมากนะคะ และสองก็คือในส่วนของไส้เทียนนั่นเองนะคะ ไส้เทียนอันนี้จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าไส้เทียนในจำนวนเยอะๆอยู่ในจุดเดียวกันเนี่ย อันนี้อาจจะมาใช้อ้างอิงได้นะ แต่หลักๆแล้วให้จำว่าเนื้อเทียนเป็น volume ที่แข็งแรงที่สุดนะคะ และเราเนี่ยสามารถที่จะใช้อ้างอิงในการเข้าเทรดได้นั่นเอง ทีนี้นะคะเวลาดูเนี่ยเราจะดูจากปริมาณนะคะของเนื้อเทียนหรือขนาดนั่นเอง ว่าถ้าขนาดเขาใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะแข็งแรงหน่อยนะคะ แต่ถ้าขนาดเขาเล็กนะคะ อันนี้ก็เหมือนจะเริ่มหมดแรงแล้วนะคะเออทีนี้นะคะต่อมาเนี่ยก็คือเป็นการแบ่งสีนั่นเองนะคะสำหรับสีเนี่ยเราจะจำกันง่ายๆเลยนะคะว่ามันจะมีสองสีเป็นหลักสากลด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งเลยคือสีเขียวนะคะ สีเขียวเนี่ยบ่งบอกถึงแรงซื้อที่มีมากนะคะ และถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงแรงขายที่มีมากเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะแบ่งแยกนะคะ ว่าแรงซื้อแรงขายไหนมากกว่ากันเนี่ยจากสีได้เลยและก็ขนาดนั่นเองค่ะ อ่ะทุกคนต่อมานะจ๊ะ ต่อมาเนี่ยหลังจากที่เรานะคะได้เรื่องขององค์ประกอบแท่งเทียนแล้วนะคะ ก็คือเราจะเน้นดูที่เนื้อเทียนเนาะสองเลยก็คือเราจะดูจากการแบ่งสีนั่นเอง สีแดงคือขาย สีเขียวคือซื้อนะคะ และต่อมาก็คือเราจะมาเจอกันที่ข้อที่สามก็คือสามแท่งติดกันนั่นเอง เวลาเราดูกราฟนะคะให้เราดูสามแท่งเทียนติดกันที่เป็นสีเดียวกันนะ ถ้ามันคนละสีก็คือปล่อยไปเลยนะคะ ไม่เอานะ ต้องเป็นสีเดียวกันนะคะสามแท่งติดกันนะคะ และจะต้องเป็นลักษณะนี้นะคะ นั่นก็คือถ้าเป็นรูปแบบของแท่งแดงเนี่ย แท่งแดงของเขานะคะจะต้องเล็กมาใหญ่ โอเคไหม ถ้าไปต่อนะ ถ้ารูปแบบของแรงกราฟที่มีโอกาสจะลงต่อเนี่ย คือเขาจะต้องเริ่มจากแท่งเล็กลงมาก่อนนะคะ แท่งที่หนึ่งแท่งเล็ก แท่งที่สองเนี่ยจะต้องใหญ่ขึ้น และแท่งที่สามจะต้องใหญ่เลยนะคะ ใหญ่แบบใหญ่เกินแท่งที่หนึ่งกับแท่งที่สองมาเลย ก็คือจะต้องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคไหม อันนี้นะคะบ่งบอกถึงแรงกราฟนะคะที่ยังมีวอลลุ่มอยู่อย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เขาจะสามารถลงต่อได้ค่ะ อันนี้คือแนวโน้มในขาลงนั่นเองนะคะทุกคน ถ้าเป็นฝั่งขา buy กันบ้างนะคะ ถ้าเป็นฝั่งขา buy เนี่ยจะเป็นรูปแบบของการที่เขานะคะจะเริ่มต้นจากแท่งเล็กนะคะไล่ขึ้นไปแท่งที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง เริ่มจากเล็กก่อนนะคะและไล่ไปแท่งที่ใหญ่ขึ้น ให้ดูเฉพาะสามแท่งติดนะคะที่เป็นสีเดียวกันเท่านั้นนะ ถ้าคนละสีไม่เอานะคะ คนละสีไม่ใช้นะ อันนี้แหละค่ะคือมีโอกาสที่เขาจะไปต่อได้นั่นเองนะคะทุกคนคือจริงๆนะบางครั้งอะกราฟมันก็เป็นสีแดงเถือกทั้งแผงก็มี เป็นสีเขียวเถือกทั้งแผงก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของแรงกราฟนะคะสามารถที่จะใช้อ้างอิงในการเทรดประจำวันได้ ใครที่เป็นสาย day trade นะคะต้องบอกเลยว่าใช้ได้จริงๆนะทุกคน คือจังหวะที่เขาจะไปต่อหรือเขาจะพอแค่นี้เนี่ยเรานะคะสามารถที่จะหาจุดเข้าออเดอร์ได้ หรือจุดที่เราจะตัดสินใจในการ run กำไรต่อไป เป็นจุดที่เราจะใช้เริ่มพิจารณาแล้วว่าเฮ้ย ฉันจะตัดขาดทุนก่อนดีไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการอ่านแรงกราฟนะคะ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการดูการเคลื่อนไหวของกราฟนั่นเอง นอกจากจุดเข้าและจุดออกออเดอร์แล้วก็คือจุดปิดกำไรนะคะ หรือจุดตัดขาดทุนแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญนอกจากว่าเรารู้จุดเข้าจุดออกแล้ว คือการอ่านพฤติกรรมกราฟณช่วงเวลานั้นๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบก็ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เรามาดูกันว่าคลิปหน้าโบจะเอาอะไรดีๆมาสอนนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนที่อยากให้โบอธิบายเรื่องใดนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะสรุปสั้นๆง่ายๆมาให้ฟังกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย